ดีวันแรงงานนะจ๊ะทุกคน ฮ่าแต่เจ้าเจ้าของห้องเว็บไซต์เนี่ยเนาะบ่ค่อยสบายดีปันใดเจ้าของห้อง เอา
สวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อละจ้ะดีวันแรงงานนะทุกคน
แล้วจัง
วันนี้มี แม่ครัวทำไข่เจียวให้กิน นี่ สวัสดีละจัง
สวัสดีค่ะ รัดจังจะทำข้าวไข่เจียว
ตอนนี้ให้เดียวได้ ข้าวไข่เจียวนะทุกคน
แต่ว่าให้คนละจานด้วยของไผของมัน
วันนี้หยุดกันอยู่
บ่นั่งกินน้ำกันนะ
สามคน โอ้ยมันหลายโพด
สปองกินหลายๆสปองผสมบายเนาะ แม่ค้าข้าวไข่เจียวนะ
หนูจะกินไม่หมด
อันนี้เนาะมีไข่ทอดไข่เนาะแต่ว่าจะไม่ได้กินด้วยกันเด้อพี่น้อง แต่ชิโปะไข่ไว้ให้เอมมี่นำเนาะเอมมี่ก็ไม่ได้ทำงานเนาะ
เอมมี่ตกงานเรียบร้อย
เตรียมตกงานเบอร์สองแล้วรับจังก็ซ้ำตกงานแหละ
อาจางเอมมี่สั่งหยุดพักงานแล้วนะทุกคน
พักงานแล้วเนาะพี่น้องอันนี้
พักงานสิบสี่วัน
อันนี้คือสามคนจ้า
สามคนเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะรับจังคือสีหิวเขาเนาะไอเอมมี่ยาลาดเลย
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปทอดกันพี่น้อง
เดี๋ยวละจังจะไปทำไข่เจียวให้กินนะทุกคน
จักแสบก็แสบดอกมียัง
กระทะกระทะ
เออ ความ
ตอนนี้กระทะเราพร้อมแล้ว
กระทะ กระทะรัดจัง
กระทะใหม่กระทะดำ
เฮ็ดกับข้าวอยู่ร้านเฮ็ดได้แต่ว่าบ่ฮู้เฮ็ดเจ้าของมาสิเฮ็ดบัดเฮ็ดได้บ่
เอ้ยกระทะพร้อมแล้ว ต้องเปิดก่อนพี่ต้องเปิดก่อน เฮ้ย
โอ้ยสวยมากเลย
ไหมมือเจ้าของ เดี๋ยวต้องไปซื้อแนวยิงแก๊สมาใหม่ โอ้ น้ำมันกระเบิดเอ้ย
เอ้ยจะแม่นเนาะ
ใส่นิดเดียวก็พอ เออ เร็วเร็วเร็วกระทะตัวนี้มันห่อนเร็วได้ จะกินไก่เขย่า
โอ้ยมันคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ไว้มันจะไหมแล้วเร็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 ว
อย่าไล่ที่เราอย่ากดดันที่ล่ะ
กดดันละจังกันทุกคน อ๋อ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 อู้อู้อู้ไข่เจียวหัวหอมนะทุกคน
เมนูบ้านๆโอ้ยใหม่กันเนาะทอดไข่เป็นด้วยพี่น้องแต่ว่าทอดไข่ใหม่
คันบ่ไหม้แสดงว่าทอดบ่เป็น
รัดจังนะถ้าทอดไข่บ่ใหม่บ่แม่นรัดจังขับรถบ่ลงทางก็บ่แม่นรัดจัง
วันนี้เรามีคนทอดไข่เจียวให้กินนะ <laughs>
โอ้ยใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่แล้ว กระทะบ่ดีหรือว่าคนทอดบ่เป็นเนาะ
อันนี้จอง
อืม
จอง
ยัง
จองไข่เจียวแผ่นนี้ <laughs>
นี่จะเอาให้ฟูๆเธอก็บอกว่าให้เอาน้ำมันหน่อยๆเนาะ
พอแล้ว เริ่มไหม้แล้วค่ะ <laughs> โอ้ น่ากินจัง อ้าว แล้ว
อีทอดไข่ฟูดีบ่นะทอดไข่อมน้ำมันดี
โอ
อ่ารับสั่งให้กินแบบง่ายๆแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้บ่ต้องทากันเนาะมันบ่คือกลางคืนกลางคืนต้องกินน้ำน้องออม
้ เดี๋ยวกลางคืนก็รอกินกับน้องออม
ทอดไข่เจียว ห่อนหรือบ่น้ำมันนะ
เรียบร้อย
อันนี้คนที่สองน้ำมันอ่อนน้ำมันบ่แห้งเลยเหมือนน้ำมันแก๊สก็สิเบิดเบิด
เหมือนแก๊สอ่อนปะ
ก็แก๊สอ่อนแล้วน้ำมันบ่ทันฮ้อนสะปองบ่ฮ้อนแล้ว
มาแล้ว
บ่ฮ้อนแล้วแต่มันฮ้อนมันก็อันนั้นตัว
นี่ น่ากิน น่ากิน
ถ้าข่อยคือมันไหม้ควนออกไปข้างนอกน้ำมันหัวบ่
สาหัวปะ
จักจังวะมันคือมันควนออกเห็นบ่
ไข่เจียวหอมแดง
ช่วงนี้กินหอมเป็นพิเศษนะพี่น้องอ้าวเป็นไงบ้างน่ากินบ่ ไข่ฟูเหลืองอ่อยหอยอยู่
เหลืองอ่อยหอย
เออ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 
ได้แล้วใช่ไหม
เออได้แล้ว คิดว่าแล้วแล้วละ
ยังไงแฮะ เออ โอเค
รับจ้างให้กินง่ายๆด้วยพี่น้อง
อร่อยแน่นอนทุกคน
อาจารย์อีกใบหนึ่งมาเด้อ อาจารย์ที่สาม
ห่อนเลยเตะ
อืมมา
<laughs> เริ่มไหม้แล้วกระทะเริ่มไหม้แล้วนะจ๊ะ สามนะจ๊ะ เอมมี่ ของเอมมี่นะทุกคน หอมแล้ว
อืมใหม่อีหลี
เริ่มไหม้แล้ว <laughs> พอพอ
ทอดไข่ให้ร้านกินใหม่บัดนี้โอ้ยทานแล้วโตดสาดได้ไหมโป๊ะไว้โป๊ะไว้
อ่ากลับกลับด้านกลับด้าน
เอา กลับด้านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวร้านสิเห็น
<laughs> กลับด้านไหม้ลง <laughs> นี่ หอมอร่อยนะคุณ
เราสามคน มาเอ้ยครับจางแซ่เบิง เสร็จแล้วเมนูน้าสาวเนาะน้าสาวเฮ็ดให้ร้านกินเนาะ ขยันแห้งด้วยนี่
อืมได้กินไข่เจียวหยอดพี่น้องมัน
ไป
ไป
ไปนั่งกินอยู่ห้องเบิงโทรทัศน์ละ
เออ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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วน เอิญเอมมี่มา
ไปนู่นไป
อืม
นี่แหละนี่เนี่ยห้องน้องออมนี่แหละ เรียกเอมมี่มา สามคน นี่นะทุกคนเมนูไข่เจียวไข่เจียว
อ้าว
วันนี้ต้องไปซื้อไข่แล้วไข่หมดแผงแล้วจ้า
อันนี้ไข่เอาไว้สักสองแผงเนาะสองอาทิตย์น่าจะเอาอยู่แล้ว
ไข่เจียวสามพี่น้อง <laughs>
นี่ มาแล้ว
มาค่ะคนสวย
แต่ก็เอาจ้ะ มาคนสวย อะไร อ้าวไม่ได้ถาม
<laughs> ไม่ได้ถามเลย
หาที่นั่งมา กินแบบนี้นะจ๊ะ
นี่นะทุกคน
เลือกเอาใครจะเลือกมันจะมีตัวดีและไม่ดี
คอยจำมาได้ซ้ำเนี่ย
นี่ตัวสุดท้าย
<laughs> ตัวสุดท้ายให้เอมมี่กิน <laughs>
ไหนของสัน
อันนี้ของฉัน
มีรักจังกับสันนั้น
ใช่อันไหนของอันอันแรกอ่ะ
อันนี้มันอันเล็กอ่า
นี่ใช่ไหมเออหนูจองอันแรก
อร่อย
มาเด้อทุกคน
เดี๋ยวไปกินข้าวมัน
กินกินกินข้าวไข่เจียวกัน
ไหนเอมมี่โซคุณนะร้านสัน
มึงก็สาธุเอาเด้อยายมึงก่อนให้กิน
พี่ปองกินยาเฉยๆ
มาเด้อทุกคน กินข้าวแล้วก็กินยาค่ะ กินข้าวก็เด้อทุกคน พักผ่อนให้มีความสุขนะคะ
สู้ๆเนาะ
สู้ๆไปนำกันค่ะ
สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้สองสาวในเด้อให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้เพื่อนนะทั้งนี้ก็เต้นน้องแดงน้องแดงอยู่ตกงาน
<laughs> พากันตกงานซุมเจ้า
ยิ้มสู้เนาะ
ร้านอาหารเนาะสั่งปิดสิบสี่วัน <laughs> นอนอยู่ห้อง
จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนก็นอนอยู่ห้องค่ะ
ฮะ
บ๊ายบายแล้วจัง บ๊ายบายนะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายมิ โชคดีมีความสุขเด้อซุมเจ้าไปแล้ว